แล้วฉันก็บอกว่าอ้าวมันอยู่ไหนวะเนี่ย ที่ไหนวะเนี่ย
ไม่ต้องตกใจแล้วคุณสตีฟ คุณคือผู้ถูกเลือก ของฉัน เข้าใจไหม
ว้าวผมไม่มีประเภทไม้ป่าเดียวกันหรอก
เน่ ไม่คิดอย่างนั้นหรอก
อ๋อ โทษทีพอดีว่า
อ่าฮาแล้วอะไรดีกว่า คือคุณไม่โลกกินาด
ว้าวใจเย็นๆเดี๋ยว ฉันทำให้โลกพินาศเหรอ
ใช่และคุณจะทำให้คนกอบกู้ ประวัติของคุณและโลกใบนี้
นี่ผมจะได้กอบกู้งั้นเหรอ
และเพื่อไทม์ไลน์แห่งชีวิตคุณด้วย
เรื่องนี้มันอาจจะฟังดูบ้า แต่ติดตาม อี พี หน้าดีกว่า หลังจาก เอ พี ที่แล้วฉันยังไม่ได้ถามเลยว่าพาฉันมาทำอะไรเนี่ย
การเปลี่ยนแปลงของยุคสมัยใหม่ นายรู้จัก สามศูนย์สามไหม
ถ้าไม่ใช่ พี เอส ห้า กับกาแฟดำก็ไม่รู้จักหรอก
สามศูนย์สามเป็นคนได้ของมันบล็อกไป ซึ่งเป็นบล็อกที่อันตรายที่สุด หลังจากที่เราสังเกตมานาน สามศูนย์สาม คิดจะเปลี่ยนโลกนี้ แต่เรายังไม่รู้จุดประสงค์ที่แน่ชัดในการเปลี่ยนแปลงของโลกครั้งนี้
นั่นแหละครับผมที่ทำให้ผมต้องมาที่นี่ ภารกิจของผมง่ายๆก็คือการกำจัด Entity ในในมิติต่างๆ ซึ่ง คงจะยากน่าดู อ๋อใช่ แล้วมีคนถามว่าทำไมผมถึงรู้เรื่อง Entity ได้เหรอ เพราะมันอธิบายซะยืดยาวเลยแหละ โคตรน่าเบื่อนะ มันพูดตั้งแต่ห้านาทีแรกจนถึงหนึ่งชั่วโมงนี้ เฮ้ย น่าเบื่อจริงๆ ว้าว โอ้โห ดังแทบหัก ทำไมไม่วาร์ปลงมาดีๆกว่านี้เนี่ย
โทษที พอดีเวทมนต์ฉันมันเก่าเกินนะ
นี่ ไอ้ Entity ที่นายบอกเนี่ย บอกตรงนะว่าโตโคตรใหญ่ มันทุบฉันแทบตายเลยแหละ รู้ไหมมันเหนื่อยขนาดไหนเนี่ย เฮ้ย มีอะไรพอป้องกันได้ไหม
พลังที่ได้ไปก็เป็นแค่ของชั่วคราว แต่เราได้ทำการทำชุดเกราะให้นายอันใหม่ นอกจากป้องกันแล้วมันสามารถพานายวาร์ปหรือการใช้พลังต่างๆ ช่วยยกกำลังของนายให้มันมากขึ้นนอกจากนี้ยังมีส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าโยเกิร์ตและค่าเบอร์เกอร์
เอาละ เตรียมพร้อมแล้ว
กรุณากดปุ่มที่ท้อง
หน้าท้องเหรอ ว้าว
กรุณาบรรยายสภาพอากาศ
ตอนนี้ท้องฟ้าแค่สีม่วง ที่เหลือยังไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงอะไร ในขณะนี้เราได้พาท่านมาอยู่ในมิติ เอ็ม หก หก หก
ท่ามกลางทะเลทรายอันเน่าเปื่อย ที่นี่จะเป็นที่ที่คุณต้องทำภารกิจที่นี่ และขอให้คุณปลอดภัยในการเดินทาง ขอบคุณครับ
ทำไมถึงเรียกว่าสุสานสตีฟล่ะ มันเป็นลางที่แย่ อย่างกับมีศพฉันตายสิบคนน่ะ ช่วยอธิบายหน่อยได้ไหม เอออีหยังวะ โอ้ เจ็บเกือบไป โอ้ยเชี่ยแล้วไง
ตัวระบบวาร์ปฉุกเฉิน ตัวที่อยู่ตรงหน้าคือ Entity มีอาวุธอะไรไหมที่สู้ได้ กำลังจัดเตรียมอาวุธ หมายเลขราคา ไปแย่แล้วไง มันจะแฮกเข้ามาแล้วว้า เชียร์แล้วไง เฮ้ยเดี๋ยวดิเฮ้ยโอ้โหโอ้โหมากันเต็มเลย โอ้ยเราต้องปกป้องสองทางนี้ไว้ก่อนเฮ้ย เฮ้ย ว้า ว้า เดี๋ยวรู้จักของจริง พอบอกจุดอ่อนมันได้ไหม
การโจมตีโดยตรงอาจไม่ได้ผล โจมตีที่กระดูกสันหลัง
อ่าจัดไป ว้า
โจมตีอีกครั้ง
อ่ารู้แล้วโจมตีตรงไหนต่อ พูดมาเร็ว
ตรงบริเวณท้อง
จัดไปเซ่ ง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปาก เฮ้ย มันฟื้นมาได้ไง แย่แย่แย่แล้วไง ตอนนี้วิ่งก่อนละครับ โอ้ยกุยเฮ้ย ว้า ว้า
ปิดระบบตัวปลอม
ว้าว ว้าว
โอ้ย อ่ะยังไม่ตายเหรอเนี่ย อะไรเนี่ย ลองไปดูหน่อยดีกว่า พังยับเยินเลยที่นี่ โอ้ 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 เฮ้ย เฮ้ย เออ เออ เออไม่ไหวแล้วเออ โอ้ เออ ที่ไหนวะเนี่ยเอ้ย ไอ้ เอ้ย
วันนี้ตลาดสดไม่มีอะไรขายเลยนี่ อืม อ่ะถือได้ละ
ฮะ
อ่าหวัดดี ผมคือหุ่นยนต์
นายเป็นใครอ่ะ
ผมจะเป็นคนดูแลคุณต่อหลังจากที่เขาตาย
ฮะ อย่าบอกนะว่า
ใช่แล้วแหละ ตอนนี้เขาได้ตายลงไปแล้ว มีการป้อนคำสั่งมาให้ผมมาดูแลคุณต่อหลังจากที่เขาตาย
งั้นเหรอ ฉันคงต้อง
มีสิ่งหนึ่งที่เขายังไม่เคยบอกคุณนั่นคือ คุณไม่ใช่สตีฟเพียงคนเดียวที่อยู่ในจักรวาล ยังมีสตีฟเหลืออีกห้าคน และเขาวานให้คุณไปทำ จัดการหาพวกเขาซะ นี่คือสิ่งที่เขาไหว้วานคุณไว้
อืม อืม โอเคฉันจะทำ
พอคิดไปคิดมาก็มีเรื่องให้น่าคิดถึงเหมือนกันนี่
อ้าวเด็กใหม่ไอ้หน้าทีวี
ไม่ว่าผมจะผิดพลาดยังไงเขาก็ไม่เคยโกรธผมเลย
ก็บอกมึงแล้วไงว่าอย่าใช้เวทมนต์มั่วซั่วไอ้หน้าทีวี ไอ้หน้าส้นตีนคูณสอง
หลังจากการคำนวณแล้ว การเดินทางข้ามมิติใช้ความเร็วที่เหนือกว่าชุดรุ่นเก่า ถ้าใช้เวทมนต์ก็จะย่อ
เฮ้ยฟังแล้วมันยั่ว
ผมไม่เข้าใจเลย แค่การสูญเสียใครสักคน มันสำคัญขนาดไหน มันทำให้คนสักคนเปลี่ยนไปได้จริงเหรอ ไม่สามารถเข้าใจได้ ไม่สามารถเข้าใจได้ ระบบของผมไม่สามารถเข้าใจได้
อีศพพวกนี้มันน่าขยะแขยงชิบหายเลยเหมือนฉันที่เคยมีเซ็กกับมอซ่ากลางกองศพที่กำลังถูกเผา แต่หลังจากฉันมีอะไรกับเธอเสร็จฉันก็โยนใส่กองไฟที่มีสามีเธออยู่ในนั้น เรื่องของฉันมันน่าฟังขนาดนั้นเลยหรือไงฮีโรบายคุง นายพูดยังกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ผมบอกตามตรงว่าอย่าดีกว่าคุณสตีฟ
หมัดนี้คงฟื้นระบบได้ได้นะว้าว้าว้า จริงๆชีวิตฉัน ก็ควรอยู่แบบที่ควรอยู่